สวัสดีครับผมสิงห์มณี ศิษย์พิทักษ์
วันนี้เจอกับขุนศึกเอิร์ธนะเคยชกเขาไหม
ยัง
วันนี้120มาพอดีเลยไปซ้อมอยู่ไหนซ้อมที่
ซ้อมอยู่
กับหมวดดับหรือว่าซ้อมที่ค่ายทหาร
ค่ายทหาร
ค่ายทหารกี่วันซ้อมมา
อยู่ค่ายสอนพเก้า
อ๋อ
ก็แพ้ตั้งแต่แพ้มาก็ซ้อมมาเลย
ซ้อมตลอดเราเป็นมวยไงมวยหมัด
สไตล์ครบเครื่องครับ
ไฟเตอร์นะขุนศึกเอิร์ธนี่ประเภทเข่านะรูปร่างเนื้อตัวนี่ไม่น่าจะเสียเปรียบได้เปรียบนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
58 59
58 59ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
24 ย่าง 25
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้ สักเกินร้อยไหมเกินนะ3ไฟต์ล่าสุดเป็นไงชนะกี่ไฟต์
ก็แพ้ตั้งแต่แพ้บังมาแล้วก็มาแพ้
อ๋อ
ไอ้
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
120ครับ
วันนี้ก็120นะคุมกี่โล120นี่
ก็ลด
สักกี่โลได้
ประมาณ3 โลกว่าได้
3 โลกว่าๆเอ้าเราเป็นคนจังหวัด
ลำปางครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์แล้ววันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวลำปางช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
สวัสดีครับผมกุศลออกครับ
วันนี้เจอกับสิงห์มณีเคยชกไหม
อย่าง
ไม่เคยวันนี้120ตอนนี้เกินอยู่เท่าไหร่
12
จุดสองสบายสบายซ้อมอยู่สอสมัยกี่วัน
ก็เป็นเดือนอยู่
เรานี่ประเภทเข่า สิงห์มณีอ่ะ
ติดตามมาครับ
เราเห็นคลิปมาแล้วนะเราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
57 58ครับ 17ครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้มวย
40ได้ครับ
3ไฟต์ล่าสุดเป็นไงชนะกี่ครั้ง
ชนะครั้งครับ
ชนะครั้งเดียวล่าสุดแพ้ใคร
กินมานี่ครับ
กิมมณี วันนี้เจอกับสิงห์มณีนะ
แค่
ไม่มีปัญหาคุมกิโลวันนี้คุมกิโลได้
3-4 กิโล
อ่ะเป็นคนจังหวัด
ตังครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ว่าพี่น้องจากจังหวัดตรังช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับอย่างนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ